สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีน ปรากฏการณ์ที่พระเคราะห์โชคใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีจะได้ทำการโคจรย้ายราศีเป็นครั้งแรกในรอบปีในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ ถือว่ามีผลสำคัญกับชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างมาก เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัว นอกจากนี้ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องกรรมหรือการกระทำของชาวลัคนาราศีมีน ในที่นี้ถือว่าเป็นกรรมดีนะครับ เป็นฝ่ายกุศล เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นสุภเคราะห์ใหญ่นั่นเอง ไม่ได้เป็นบาปเคราะห์ที่จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของวิบากอกุศลกรรมแต่อย่างใด ในส่วนที่เป็นทั้งดาวประจำตัวและเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนี้เอง ก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดชะตา รับเอาสิ่งดีๆ หรือผลบุญอานิสงส์ครั้งเก่าก่อนที่เคยสร้างไว้ ให้มาส่งผลกับดวงชะตา ตลอดช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดี โคจรอยู่ในตำแหน่งนี้ไปอีกเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนะครับ อีกทั้งตั้งแต่วันที่สองตุลาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมปีนี้ เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดียิ่งทำการโคจรเข้าสู่จุดที่เข้มแข็ง เป็นตำแหน่งมหาอุดมีกำลังอันสูงส่งที่สุดในรอบจากราศีหรือในรอบ สิบสอง ปี โดยช่วงก่อนหน้าถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีจะโคจรได้ตำแหน่งปรเกษตร แต่ก็โคจรอยู่ในเรือนพันธุอันหมายถึงรากฐานความ
ท่านที่สนใจสะเก็ดดาว ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุมงคลหนึ่งเดียวที่ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้า มีความเชื่อมาแต่โบราณว่าใครที่ได้ครอบครองแล้ว จะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและบ้านเรือน แถมยังดึงดูดโชคลาภ ป้องกันพลังด้านลบ อำนาจเร้ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลต่างๆ ท่านที่ต้องการเช่าบูชาสะเก็ดดาว หรือสนับสนุนช่องของอาจารย์ณกรณ์ ก็สามารถติดต่อมาทางไลน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับ
ความมั่นคงของชีวิต โดยส่วนสาเหตุสำคัญที่จะผลักดันให้ดวงชะตาได้พบเจอกับสิ่งดีๆต่างๆเหล่านี้ จะมาจากเรื่องไหนก็จำเป็นจะต้องพิจารณาจากดวงชะตากำเนิดว่ามีพระเคราะห์ดวงใดโคจรสถิตการตั้งรับการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้บ้าง คนที่มีดาวอาทิตย์สถิตอยู่ณจุดนี้ครับ เป็นดาวเจ้าเรือนอริที่โคจรตั้งรับการย้ายราศีของดาวประจำตัวและดาวเจ้าเรือนกัมมะ ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์ไทย เรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่มิตร อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตจะเป็นแรงผลักดันสำคัญที่จะทำให้ดวงชะตาพลิกผันไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้ คนที่กำลังประสบปัญหาไม่ว่าจะเรื่องใดๆในขณะนี้จะมีคนเข้ามายื่นมือให้ความช่วยเหลือ หรือให้คำแนะนำปรึกษาที่ดี ให้พยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านทั้งหลายเหล่านี้จะมีความรักความเมตตาเอ็นดู และนำพาเราออกจากปัญหาและไปสู่ความสำเร็จได้ คนที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ณจุดนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระเคราะห์คู่ธาตุดิน และดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะคือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่ หรือปรับปรุงที่อยู่เดิมให้ดีขึ้น เกณฑ์ชะตาจะทำให้พบช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต โดยเฉพาะจะมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการงานอย่างเห็นได้ชัด คนที่มีดาวอังคารสถิตอยู่ณจุดนี้ในดวงชะตากำเนิด ถือว่าดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ควบคุมเกี่ยวเรื่องสินทรัพย์และการเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาพคือความสำเร็จนะครับ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรมาเจอกับดาวอังคาร ทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่สมพล เป็นการเสริมกำลังซึ่งกันและกัน แล้วก็ทราบตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัว และเป็นดาวเจ้าเรือนที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ดาวการงานกับดาวการเงินโคจรมาเป็นคู่สมพล จึงมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าในทั้งสองเรื่องนี้ควบคู่กันไป คนที่มีดาวพุธในดวงชะตากำเนิด ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนที่ควบคุมเกี่ยวเรื่องของอสังหาริมทรัพย์และชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ เมื่อถูกดาวพฤหัสบดีโคจรมาทับ ถือว่าจะให้ผลให้คุณโดดเด่นเกี่ยวกับทั้งสองเรื่องนี้ คนที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสจะสร้างผลประโยชน์ในอสังหาริมทรัพย์ที่ตนเองครอบครองอยู่ ส่วนคนที่กำลังมองหาเนื้อคู่นะครับ ถือว่ามีเกณฑ์จะได้สมหวัง เพราะดาวพฤหัสบดีนี้เอง เมื่อโคจรไปอยู่ณราศีไหนหรือทับกับดาวเจ้าเรือนอะไร ย่อมจะส่งผลในเรื่องนั้นๆ เกิดขึ้นอย่างชัดเจน ในที่นี้เป็นการโคจรมาทับกับดาวแห่งความรักโดยตรง เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีที่ผ่านมา โดยที่ชาวลัคนาราศีมีน เป็นราศีธาตุน้ำ ก็มักจะเข้ากันได้กับชาวลัคนาราศีธาตุดิน อันได้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีกัน และชาวลัคนาราศีมังกร หรือใครที่ไม่ได้สนใจหรือเลยวัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามเป็นการทดแทน โดยส่วนใหญ่แล้วชาวลัคนาราศีมีน เท่าที่อาจารย์เก็บสถิติมานะครับ มักจะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากมาย เมื่อมีประสบการณ์ในชีวิตถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว มักจะหันเหไปสู่เรื่องของปรัชญาและศาสนา ทั้งนี้ก็เพราะจุดที่ลัคนาสถิตอยู่เป็นตำแหน่งวินาศของดวงชะตาโลกนั่นเอง มาถึงดาวพฤหัสบดีครับ ที่ถือว่าโชคดีที่สุดถ้าเทียบกับชาวลัคนาราศีมีนที่มีเกณฑ์ชะตาในลักษณะอื่นๆ
ถือว่าพระเคราะห์โชคใหญ่ ดาวประจำตัว ดาวที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของผลบุญ โคจรมาเจอกันในรอบ สิบสอง ปี และก็ยังเข้าหลักองค์เกณฑ์ที่เรียกว่าอัมพุจตุเกณฑ์อีกด้วย กล่าวไว้ว่าหากมีลัคนาที่โคจรสถิตอยู่ ณราศีซึ่งมีสัญลักษณ์ประจำราศีเป็นรูปสัตว์น้ำ ในภพที่สี่หรือเรือนที่สี่ นับไปเป็นเรือนพันธุ หากมีพระเคราะห์ดวงใดก็ตาม โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีนี้นะครับ โคจรสถิตอยู่ ถือว่าเข้าหลักองค์เกณฑ์ให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เกณฑ์ชะตาจะเปิดรับเอาสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตรอบด้าน
คนที่มีดาวศุกร์อยู่ณจุดนี้ ดาวศุกร์สำหรับชาวลัคนาราศีมีน คือดาวเจ้าเรือนสหัชชะ เป็นตัวแทนแห่งการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล หรือมีปฏิสัมพันธ์กับสังคม และเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หรือต่างถิ่นต่างที่แดนไกล คนที่มีดวงชะตาในลักษณะนี้มีโอกาสที่จะเข้าสู่สังคมใหม่ๆ ซึ่งเป็นสังคมที่จะผลักดันให้ชีวิตพบเจอกับความสุขความเจริญ คนที่มีดาวเสาร์สถิตอยู่ณจุดนี้ ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภโดยตรงนะครับ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรมาทับกับดาวเสาร์ถือว่าพระเคราะห์คู่นี้เป็นพระเคราะห์ต่างขั้วกัน คือดาวพฤหัสบดีเป็นหัวหน้าฝ่ายสุภเคราะห์ ดาวเสาร์เป็นหัวหน้าฝ่ายบาปเคราะห์ เมื่อโคจรมาเจอกันทำให้บังเกิดมีโชคลาภเกิดขึ้น แต่โชคลาภอันนี้มีโอกาสจะกลายเป็นทุกขลาภในภายหลัง ถ้าไม่รู้จักทำบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการต่อยอด หรือเป็นการสะเดาะเคราะห์ ปรากฏการณ์อันนี้จะบังเกิดขึ้นมาจากช่องทางที่ผ่านญาติพี่น้องหรือเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เป็นหลัก เพราะดาวพฤหัสบดีได้โคจรเข้าสู่เรือนพันธุและทับกับดาวเสาร์ณจุดนี้ คนที่มีพระราหูครับ ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เมื่อดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัว และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ โคจรย้ายราศีเข้ามาทับกันในเรือนพันธุแบบนี้ ชาวลัคนาราศีมีนที่มีดวงชะตาในลักษณะที่ว่านี้ก็มีโอกาสที่จะมีการเดินทางไกล อันมีส่วนสาเหตุมาจากเรื่องของหน้าที่การงาน หรือมีการโยกย้าย เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือถ่ายโอน สภาวะแห่งชัยภูมิเกิดขึ้น ก็จะมีผลดีตามมาในภายหลังครับ คนที่มีพระเกศเป็นสัญลักษณ์ของวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เซนส์พิเศษสิ่งลี้ลับต่างๆ โคจรการตั้งรับของดาวพฤหัสบดีที่ย้ายราศีมา ถือว่าพระเคราะห์คู่นี้เป็นตัวแทนแห่งสติปัญญาความรู้ ด้วยการที่ดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีอยู่แล้ว เมื่อโคจรอยู่ณจุดนี้จึงส่งผลให้โชคลาภหลั่งไหลเข้าสู่ที่อยู่อาศัยของตนเอง ด้วยการใช้ความรู้ความสามารถความชำนาญเฉพาะด้าน เกณฑ์ชะตาในลักษณะนี้จะเหมาะกับคนที่เปิดบ้านทำธุรกิจธุรกรรมทำอาชีพ ส่วนคนที่ทำงานนอกบ้านมีโอกาสที่จะเกิดโชคลาภแบบฟลุกๆจากเทวดาผู้รักษาสถานที่นั้นๆ นอกจากนี้ตลอดระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาทับกับพระเกศจะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้ได้พบเจอประสบการณ์ที่แปลกใหม่เกี่ยวกับเรื่องประเพณีความเชื่อวัฒนธรรม ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมกับพิธีกรรมทางศาสนา ชาวลัคนาราศีมีนบางคนก็มีโอกาสได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัตถุมงคลเข้ามาประดิษฐานไว้ภายในบ้าน คนที่มีดาวมฤตยูสถิตอยู่ณจุดนี้ก็จะทำให้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่อาศัย หรือถ้าใครต้องการจะยึดเอาชัยภูมิศาสตร์เดิม ก็ควรที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่อยู่อาศัยของตนเอง เช่นการเปลี่ยนตำแหน่งการวางโต๊ะตู้เตียงใหม่ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนชัยภูมิและแก้เคล็ดไปในตัว แต่ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยสมัครใจหรือไม่สมัครใจก็ตามนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ย่อมจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมาด้วยอำนาจแห่งดาวพฤหัสบดีที่เป็นสุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่งนั่นเอง สุดท้ายนะครับ หากดวงชะตากำเนิดของใครไม่ได้มีพระเคราะห์ดวงใดเลยโคจรสถิตอยู่ณจุดที่ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีมา ก็จะต้องตรวจจากดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนหรือเจ้าบ้าน ณจุดนี้ว่าโคจรไปสถิตอยู่ในจุดไหนในเรือนชะตากำเนิด ส่วนสาเหตุแห่งโชคลาภที่จะเกิดขึ้นก็จะมาจากเรื่องนั้นๆนั่นเอง ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวทำการโคจรย้ายราศีเป็นครั้งแรกเข้าสู่ตำแหน่งองค์เกณฑ์ที่เรียกว่าให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก ในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะเน้นทำบุญสร้างกุศลเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีนี้เอง ได้แก่การทำบุญในพระศาสนา ยกตัวอย่างเช่น การมีส่วนร่วมในการสร้างถาวรวัตถุให้กับพระศาสนา การมีส่วนร่วมในการบวชพระภิกษุสามเณร การบำรุงการเรียนการศึกษาของพระภิกษุสามเณร หรือนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน การทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียน การทำบุญเกี่ยวกับการแพทย์ เช่นการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ การมีส่วนร่วมในการบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน สิบเก้า รูป ซึ่งเป็นกำลังของพระพฤหัสบดีคุรุเทพ การระลึกนึกถึงคุณของพระปางสมาธิ ซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์ไทย เป็นพุทธานุสติ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ สามารถเลือกทำเอาตามความเหมาะสมและความพร้อมของแต่ละคน เมื่อได้ทำแล้วอย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว ผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่าน แล้วกรวดน้ำลงดิน ขอพระแม่ธรณีและโลกทั้งสาม รับรู้รับทราบเป็นพยาน ในท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่ทุกๆท่านตั้งจิตตั้งใจทำไว้ดีแล้ว จงมาส่งผลให้ประสบพบเจอกับความสุขความเจริญ ก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหา หนี้สิน ศัตรู คดีความ อุบัติเหตุเพศภัยอันตราย โรคภัยไข้เจ็บ อำนาจร้าย คุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวง กระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ